เรียกเสียงหัวเราะและยอดไลค์ถล่มทลายกันอีกแล้วสำหรับพิธีกรคนดังหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอยที่ล่าสุดเจ้าตัวขอระบายความในใจผ่านโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวแบบสั้นๆ แต่แรงกระแทกใจหลายคนสุดๆ ด้วยข้อความที่เขียนว่า ชีวิตจริงไม่ได้อยู่ในละครจะพูดบางตอนไม่ต้องมีไทม์มิ่งมากกูอึดอัด ซึ่งประโยคนี้เล่นเอาชาวเน็ตและบรรดาเพจดังในโลกออนไลน์พากันหยุดเลื่อนฟีดแล้วหันมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างสนุกสนาน เพราะใครๆก็สัมผัสได้ถึงความจริงใจในฟีลลิ่งของคนที่รอฟังแต่เจออีกฝ่ายเล่าช้าเหมือนกำลังอยู่ในซีรีส์ดราม่าหนักหนุ่มกรรชัยยังไม่จบแค่นั้น เพราะในคอมเมนต์ใต้โพสต์เขายังเสริมต่อแบบสุดปังว่า จะลุกไปฉี่ต้องรอลุ้นเองพูดกว่าจะจบเยี่ยวเกือบแตก สะท้อนอารมณ์ของคนที่ฟังแล้วอึดอัดจนแทบจะทนไม่ไหว แน่นอนว่าโพสต์นี้สร้างกระแสในโซเชียลทันทีหลายเพจดังไม่รอช้าเข้ามาคอมเมนต์แบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นเพจอีซ้อขยี้ข่าวที่ว่าปลอบและดูออกฟีลแบบมีดกรีดแถมถูกทิงเจอร์ราซ้ำหรือจะเป็นเจ๊มอย108ที่บอกว่าขี้สุดไป3รอบละและเพจอรรถรสก็สร้างสีสันไม่แพ้กันด้าวยการนับเวลาการพูดแบบแม่นยำจนชาวเน็ตแซวกันไปไกลส่วนดังพันกรก็แวะมาคอมเมนต์ชิวๆว่าคำพูดมากมายความหมายช่างมัน นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์สุดฮาจากกันจอมพลังที่ถึงขั้นเสนอเพิ่มเวลาให้รายการโหนกระแสเป็น 5 ชั่วโมงเพื่อรองรับความยืดเยื้อของบางแขกรับเชิญงานนี้บอกเลยว่าหนุ่มกรรชัยยังคงเป็นตัวแทนหมู่บ้านในใจของหลายคนที่กล้าพูดสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าและพูดได้ตรงใจแบบไม่มีฟิลเตอร์สมกับฉายาโหนกระแสตัวพ่อจริงๆ